สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเฉลยข้อสอบ PAT1 ความถนัดทางคณิตศาสตร์ของปี 65 โดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับคลิปนี้นะครับน้องพี่จะมาเฉลยกันต่อในข้อที่5นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์กันนะครับข้อที่5นะครับโจทย์เนี่ยเขาบอกมาว่ากำหนดให้ตัว a นะครับแทนเซตของจำนวนจริง a ทั้งหมดนะครับที่นะครับ x บวก a เนี่ยนะครับจะเอาไปหารตัวนี้แล้วเหลือเศษออกมาเป็น 14 ครับน้องแล้วเขาเนี่ยก็บอกมาว่านะครับ m เนี่ยเป็นสมาชิกในเซต a ซึ่งมีค่ามากที่สุดนะครับส่วนตัว n เนี่ยนะครับจะเป็นสมาชิกในเซต a ซึ่งมีค่าเป็นไงน้อยที่สุดนะครับแล้วโจทย์ถามสั้นๆเลยว่านะครับ m บวก n มีค่าเท่ากับเท่าใดครับน้องพี่เหลิมอ่านโจทย์ไม่รู้เรื่องเลยทำไงดีให้น้องเนี่ยเป็นไงไล่ที่คำถามก่อนครับน้องเพราะฉะนั้นโจทย์เนี่ยเขาถามหาแหละ m บวก n นะเสร็จแล้วประเด็นก็คือเอาพี่เหลิมแล้ว m กับ n จะไปหาได้ไงน้องก็ค่อยๆไล่ m เนี่ยเขาบอกมาว่าเป็นสมาชิกในเซต A ซึ่งเป็นไงมีค่ามากที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับแสดงว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะหา m ให้ได้เราก็จะต้องเป็นไงไปหาสมาชิกในเซต A มาให้ได้นึกออกไหมเราให้เลือกค่าที่มากที่สุดมาตอบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเราเนี่ยก็จะต้องไปหาเซต A มาครับน้องซึ่งเซต A เนี่ยสมาชิกมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับน้องเสร็จแล้วนะครับพี่เหลิมแล้วตัว n ล่ะตัว n เนี่ยนะครับน้องก็จะเป็นสมาชิกในเซต A เหมือนกันเพียงแต่ว่าให้เราเนี่ยเลือกค่ามาเป็นตัวที่เป็นไงน้อยที่สุดครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับว่าง่ายๆก็คือเราเนี่ยก็จะต้องไปหาเซตอะไรมาเซต A มาครับน้องเนี่ยจะได้ตอบ m กับ n ได้เสร็จแล้วนะครับพี่เหลิมแล้วเซต A เนี่ยหาจากอะไรเขาก็บอกมาว่านะครับเซต A เนี่ยนะครับจะเป็นเซตของจำนวนจริง A ทั้งหมดซึ่งนะครับทำให้ตัวนี้หารแล้วเหลือเศษออกมาเป็น 14 ครับน้องเพราะฉะนั้นว่าง่ายๆครับน้องเซต A ของเราอ่ะจะเก็บสมาชิกที่ชื่อว่าอะไรที่ชื่อว่า A โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็เลยจะต้องไปหาตัว A มาครับน้องนี่ไอตัว A ตัวนี้ซึ่งพี่เหลิมหายังไงก็จะต้องหาจากการหารแล้วเหลือเศษครับน้องซึ่งการหารแล้วเหลือเศษเนี่ยนะครับน้องมันก็จะมีสูตรครับน้องคือน้องเนี่ยควรจะใช้สูตรเพราะว่าถ้าเกิดน้องไม่ใช้สูตรข้อนี้น้ำหมากกระจายเลยครับน้องเพราะว่าเขาเนี่ยเอาไอตัว x บวก a ของเราเนี่ยนะครับเนี่ยไอตัวเนี้ย x บวก a ของเราอ่ะไปหารตัวอะไรหารตัวนี้ครับน้องก็คือ x กำลัง3บวกอะไรวะ 4x กำลัง2ลบ 7x ครับน้องแล้วก็บวก4โหเลขอันนี้อ้วกแตกมากก็คือน้องเนี่ยจะต้องจับไอตัวเนี้ยไปหารกันนึกออกไหมเสร็จแล้วนะครับเขาเนี่ยก็บอกมาว่าเฮ้ยตัวเนี้ยนะได้เศษออกมาเป็น 14 ซึ่งนะครับถ้าเกิดน้องทำวิธีตรงก็คือน้องเนี่ยก็จะต้องเอาตัวนี้มานึกออกไหมเสร็จแล้วนะครับน้องก็จะต้องเป็นไงไปตั้งหาร <laughs> พี่เหลิมทำจริงเหรอเอาไม่ครับน้องข้อนี้ใครตั้งหารน้ำหมากกระจายครับน้องน้องดูดิเราไม่พอนะข้อนี้จริงๆมันตั้งหารก็ได้แต่ปัญหาหลักอะมันอยู่ที่ว่ามันติดตัวแปรครับน้องติด a นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องไปแก้หา a มาอีกตรงนี้จะวุ่นวายมากดังนั้นอันนี้พี่เตือนไว้เลยอันนี้ห้ามทำดังนั้นข้อนี้นะครับน้องยังไงก็ต้องใช้ทฤษฎีครับน้องซึ่งนะครับทฤษฎีที่เราใช้นะครับน้องเขาจะเรียกว่าทฤษฎีเศษเหลือ ซึ่งทฤษฎีเศษเหลือตัวนี้นะครับน้องจะอยู่ในบทเรื่องจำนวนจริงโอเคไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับน้องทฤษฎีเศษเหลือเนี่ยน้องสามารถไปดูในบทเรื่องจำนวนจริงเลยเดี๋ยวพี่ขอเอาทฤษฎีมาเขียนนิดนึงครับน้องก็คือเวลาเราเนี่ยอยากจะหาเศษนะครับหลักการก็คือเขาเนี่ยจะเอาไอ้ก้อนตัวนี้มาครับน้องแล้วเขาเนี่ยจะจับให้มันเท่ากับอะไรเท่ากับ0ครับน้องหรือแปลงง่ายๆก็คือจับตัวหารให้มันเท่ากับ0นึกออกไหมเสร็จแล้วนะครับน้องเนี่ยก็จะสามารถตั้งเป็นสมการได้แล้วน้องเนี่ยก็จะสามารถย้ายคงย้ายข้างได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องก็ย้ายตัวลบ a ไปก็เลยกลายไปเป็นบวก a นึกออกไหมซึ่งพี่เหลิมพอเราเนี่ยได้ x ออกมาเท่ากับ a ข้อดีคืออะไรข้อดีก็คือว่านะครับน้องพอน้องเนี่ยได้ x ออกมาเท่ากับ a น้องก็เลยสามารถเอา a ตัวนี้ไปแทนค่าตัว x ตรงนี้ได้ครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องเราเนี่ยก็เลยได้ออกมาเป็น p อะไร pa ครับน้องเรียบร้อยเนี่ยน้องจะสามารถหาเศษได้จากตัวนี้ครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องถ้าเปรียบเทียบกับสมการข้อนี้นะครับหลักการคิดก็คล้ายๆกันครับน้องก็คือให้เราเนี่ยนะครับจับตัวหารน่ะไปเท่ากับเลขอะไรไปเท่ากับเลข0ก่อนนะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับพี่ก็จะจับไอ้ก้อนตัวนี้ครับน้องไปเท่ากับเลข0โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องเนี่ยก็จะได้ออกมาว่าเฮ้ย x บวก a อ่ะจะต้องเป็นไงเท่ากับ0นึกออกไหมเสร็จแล้วน้องก็ย้ายข้างเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการแทนค่า x โอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องเนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นนะครับ x อ่ะจะมีค่าเท่ากับลบ a ครับน้องเนี่ยย้ายบวก a ไปก็เลยกลายเป็นลบเสร็จแล้วพอเราได้ตัวนี้มาข้อดีคืออะไรก็ให้เราเนี่ยนะครับเอาตัวนี้ไปแทนค่าในตัวอะไรตัวตั้งครับน้องตัวตั้งตัวนี้ซึ่งนะครับพอน้องแทนค่าปุ๊บน้องก็จะได้อะไรออกมาน้องก็จะได้ตัวเศษออกมาครับน้องเพราะฉะนั้นพี่แทนค่าเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องก็จะได้ออกมาเป็นลบ a กำลัง3ครับน้องลบ a กำลัง3แล้วก็นะครับบวกกับนะครับอันนี้ก็แทนไปเป็นลบ a นะก็จะได้ออกมาเป็น4คูณอยู่กับลบ a กำลัง2ครับน้องแล้วก็นะครับอีกอันนึงก็จะเป็นลบ7ครับน้องแล้วก็แทน x ไปนะแทน x ไปเป็นลบ a นะครับน้องแล้วก็บวกกับอะไรบวกกับ4ครับน้องเนี่ยตัวนี้น้องก็จะสามารถหาเศษได้โอเคไหมหลักการหาเศษก็คือเขาเนี่ยจะพยายามทำให้ตัวหารเป็นเลข0ครับน้องพอเราได้ค่ามาแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ไปแทนโอเคไหมเอ่ยเสร็จแล้วนะครับเราตั้งสมการมาได้แล้วเราก็เป็นไงเราก็เอาตัวนี้มาแก้ครับน้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้ขอลบนิดนึงอ๋อแต่เดี๋ยวขอพูดไปนิดนึงเนื่องจากอันนี้เป็นคลิปเฉลยละเอียดเวลาน้องเจอจริงๆส่วนใหญ่มันจะมาเป็นตัวเลขนะเพียงแต่ว่าข้อนี้มันติดเป็นตัวแปรพี่ขอยกตัวอย่างเป็นลักษณะประมาณแบบนี้แล้วกันสมมุติพี่เอาตัวนี้ตั้งแล้วเอาไปหารด้วยนะครับ x ลบ1สมมุติเป็นประมาณแบบนี้เวลาคิดจริงๆมันจะคิดง่ายนะน้องเพราะว่าเขาจะให้มาเป็นตัวเลขนึกออกไหมเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยก็จับตัวหารตัวนี้ไปเท่ากับ0แล้วเขาก็ย้ายข้างนึกออกไหมน้องก็จะได้ x เป็นเลข1เนี่ยเวลาแทนค่ามันก็จะคิดเลขออกมาได้เลยโอเคไหมซึ่งเวลาคนที่เขาคิดเร็วๆเขาก็จะคิดในใจเลยเฮ้ยตัวนี้อยากได้0เพราะฉะนั้นอะไรลบกันได้0วะก็คือ1ลบ1กลายเป็น0นึกออกไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่า x ก็คือเลข1หรือบางคนมองอีกช็อตหนึ่งก็คือมองเหมือนกับเครื่องหมายก็ได้เพราะว่าเนี้ยมันย้ายข้างนึกออกไหมเพราะฉะนั้นลบ1ก็ตอบเลข1เห็นไหมถ้าเกิดเป็นลบ a ก็ตอบตัว a เห็นไหมหรือว่าอย่างตัวเนี้ยเนี่ยสไลด์ขึ้นให้น้องดูนิดนึงเวลาไปสอบจะได้ทำได้อย่างรวดเร็วอย่างบวก a ก็จะตอบแหละลบ a เนี่ยเห็นไหมเหมือนย้ายข้างครับน้องก็เลยกลับเครื่องหมายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนี่ยทำโจทย์ต้องรู้จักช่างสังเกตเสร็จแล้วถ้าเกิดเป็นลักษณะประมาณแบบนี้เขาก็จะเอาเลข1ไปแทนค่านึกออกไหมมันก็จะหาเศษได้เลยครับน้องอย่างรวดเร็ว อันนี้คิดเร็วนิดนึง1บวก2ได้4เอ้ยได้3 <laughs> ไม่อยากรู้ว่าน้องทันไหมใครจะไปพลาดอย่างนั้น <laughs> 3บวก1ได้4โอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่างอันนี้ก็ตอบเลยว่าเศษได้4เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ยากอ่ะเพราะฉะนั้นสไลด์ขึ้นนะครับตัวนี้มันติดตัวแปรครับน้อง ดังนั้นนะครับมันก็เลยดูวุ่นวายนิดนึงจากสมการเมื่อกี้นะครับน้องวิธีการหาเศษก็คือให้เราเนี่ยแทนค่าตัวที่ทำให้ตัวหารเป็น0ไปครับน้อง เสร็จแล้วนะครับเราเนี่ยก็แทนค่าเลยนะข้อนี้เขาให้เศษมาครับน้อง เพื่อให้เราเนี่ยแก้สมการหาตัว a ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องให้ค่าตัวเศษอันนี้มาครับน้องก็จะได้ออกมาเป็น 14 อันนี้จากโจทย์นะครับน้องนี้จากโจทย์ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็ยกกำลัง 3 เพราะฉะนั้นลบ a ยกกำลัง3ครับน้องลบเจอลบกลายเป็นบวกก็จริง แต่ว่าติดลบมันมีอยู่ 3 ที่ครับน้องเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยออกมาติดลบโอเคไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยได้ลบ a กำลัง 3 แล้วก็นะครับลบ a กำลัง 2ลบ a กำลัง 2 อันนี้คิดง่ายเพราะว่าลบเจอลบกลายเป็นบวกครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาเป็นบวก a กำลัง 2 ดังนั้นตัวนี้น้องก็เลยได้ออกมาเป็นบวกนะน้องก็เลยได้ออกมาเป็นบวก 4a กำลัง 2 ครับน้อง แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ระมัดระวังเรื่องเครื่องหมายนิดนึงลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับน้องเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้บวก 7a ครับน้อง แล้วก็ตัวสุดท้ายครับน้องก็คือบวก 4 ครับเสร็จแล้วน้องก็แก้สมการนะครับหลักการแก้สมการนะครับน้องก็คือถ้าเกิดมันเป็นพวกสมการแบบเลขยกกำลัง 2กำลัง 3 แบบนี้เราเนี่ยจะต้องจัดอีกฝั่งเป็นเลขอะไรอีกฝั่งเป็นเลข0นะครับน้องแล้วก็แนะนำว่านะครับเวลาเราเนี่ยจะแยกตัวประกอบ เราจะไม่ชอบให้ตัวไอ้ที่กำลังเยอะๆเนี่ยติดลบนึกออกไหมเพราะว่ามันแยกยากเพราะฉะนั้นย้ายข้างนะอีกฝั่งเป็นเลข0โอเคไหมเพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้ออกมาเป็น a กำลัง 3 แล้วก็ย้ายตัวนี้ไปครับน้องก็ได้มาเป็น4ลบ 4a กำลัง 2 แล้วก็ 7a ครับน้องบวกอยู่ก็เลยย้ายไปลบมาแล้วก็ตัวนี้นะบวก 4 บวกอยู่ก็ย้ายไปลบ เพราะฉะนั้นอย่าลืมอันนี้มีเลขอยู่นะน้องเพราะฉะนั้น 14ลบ4กลายเป็น 10ครับน้องเรียบร้อยพออีกฝั่งเป็นเลข0แล้วเราก็จะแยกตัวประกอบ แต่ปัญหาเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับน้องคือมันแยกยาก เพราะว่ามันเป็นกำลัง 3 ดังนั้นกำลัง3นะครับน้องเขาจะใช้วิธีการหารสังเคราะห์ครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับเขาเนี่ยก็จะเอาตัวนี้มาตั้ง เพราะฉะนั้นนะครับพวกนี้เขาก็จะเอาตัวเลขข้างหน้ามาเขียนครับน้อง ถ้าเกิดเขาไม่เขียนก็คือเลข1นะเพราะฉะนั้นตัวนี้น้องก็จะได้ออกมาเป็นเลข1ครับน้อง แล้วก็นะครับอันนี้ได้ออกมาเป็นลบ4อย่าลืมเอาเครื่องหมายมาด้วย แล้วก็อันนี้ได้ออกมาเป็นลบ7โอเคไหมแล้วก็ตัวสุดท้ายครับน้องก็ได้ออกมาเป็นเลข10 เสร็จแล้วนะครับหลักการก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะหาตัวมาหารครับน้อง ซึ่งไอตัวที่เราเอามาหารเนี่ยเราจะต้องเดานะครับน้องว่าเอ๊ะใช้เลขอะไรดี เวลาเดาเลขน้องก็จะเดาเลขประมาณ 20 ล้าน <laughs> ล้อเล่นครับน้องเลขมีอยู่แค่นี้เองก็จะไปล่อ 20 ล้านทำไมแกก็เดาเลข 1 เลข2นึกออกไหมฮะถ้ามันไม่ได้ก็เป็นเลขติดลบไม่ได้ก็เลขเศษส่วนโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้การเดาเอาครับน้องไม่ต้องใช้ทฤษฎีอะไรให้มันวุ่นวายพี่ก็เลือกเลขง่ายๆก่อนเลข 1 เสร็จแล้วนะครับหลักการคิดก็คือเดี๋ยวเขาเนี่ยจะต้องจับไอ้เลขพวกนี้มาบวกกัน เพียงแต่ว่าตัวแรกมันจะไม่มีตัวให้บวกเขาก็เลยมองเหมือนกับว่าดึงลงมาครับน้อง เสร็จแล้วนะครับเขาเรียกหารสังเคราะห์ก็จริงนะ แต่จริงๆมันคือการคูณครับน้อง น้องก็จับตัวนี้คูณเข้าไป เพราะฉะนั้น1คูณ1กลายเป็น 1 พอน้องได้ 1 มาปุ๊บน้องก็เอาไปเขียนในหลักถัดไป แล้วน้องก็จับไปบวกกับลบ4ครับน้องดังนั้น1บวกกับลบ4ได้เป็นลบ3แล้วก็ทำเหมือนเดิมน้องก็จับ1ตัวนี้คูณเข้าไปเพราะฉะนั้น1คูณลบ3ก็ได้ลบ3ครับน้องแล้วน้องก็จับไปรวมกับตัวข้างบนก็จะได้ออกมาเป็นลบ10แล้วน้องก็เป็นไงเนี่ยทำเหมือนเดิมทุกอันเลยก็จับ1ไปคูณเหมือนเราเดาเลขมาเพื่อเอามาใช้เป็นการคูณเพราะฉะนั้น1คูณกับลบ10ได้เป็นอะไรลบ10กับน้องเรียบร้อยพอบวกเสร็จปุ๊บนะครับก็จะได้เลขตัวสุดท้ายมาเป็น0ซึ่งเลขตัวสุดท้ายอันนี้คืออะไรพี่ตัวนี้นะครับน้องเขาจะเรียกว่าเศษจากการหารครับน้องซึ่งนะครับเศษจากการหารสังเคราะห์พวกนี้เนี่ยนะครับน้องถ้าเกิดน้องเนี่ยได้ออกมาเป็นเลข0ความหมายของมันก็คือเขาจะเรียกว่าการหารลงอะไร ลงใจไม่ใช่ <laughs> ลงใจนั้นเป็นชื่อเพลงไร้สาระจังเลย <laughs> ลงตัวโอเคไหมเพราะฉะนั้นเศษของเราเนี่ยเราก็จะได้ออกมาเป็นเลข0เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหารลงตัวก็แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้ครับน้องเพราะฉะนั้นพอน้องรู้แล้วว่าเฮ้ยตัวนี้ใช้ได้เราก็จะเอาตัวนี้มาตอบโอเคไหมเอ่ยเพียงแต่ว่าเวลาเราเอามาตอบเนี่ยนะครับมันจะมีจริงๆหารสังเคราะห์มันมีอยู่2แบบคือแบบแรกเนี่ยคือเป็นการบวกแต่ว่าบางโรงเรียนเนี่ยเขาจะเรียนเป็นการลบก็มีนะมีเป็นการลบเหมือนกันเพียงแต่ว่า3ว่า2อันนี้แตกต่างกันยังไงแตกต่างกันตรงนี้คือถ้าเกิดน้องใช้เป็นการบวกอะเวลาน้องเอาตัวนี้มาตอบอะเลข1เอามาตอบน้องต้องกลับเครื่องหมายบวกลบด้วยเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้น้องได้บวก1เวลาน้องเอามาตอบน้องต้องเอามาตอบเป็นลบ1ครับน้องแต่ถ้าเกิดน้องอะใช้เป็นเครื่องหมายลบตัวนี้น้องไม่ต้องกลับเครื่องหมายโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นทำได้ทั้ง2แบบแต่พี่ขอทำแค่แบบเดียวนะไม่งั้นเดี๋ยวน้องงงเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็นลบ1แล้วก็นิดนึงนะตัวแปรที่เราสนใจไม่ใช่ x นะเว้ยดูดีๆ <laughs> อันนี้เป็นตัว a เพราะฉะนั้นตัวนี้น้องก็เลยได้ a ลบ1โอเคไหมการหารสังเคราะห์คือเหมือนเป็นการแยกตัวประกอบออกมา1ตัวครับน้องเสร็จแล้วนะครับพอน้องแยกออกมา1ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังอ่ะมันจะลดลงเพราะว่าของเดิมเป็นกำลัง3ต่อมาก็จะเหลือแค่กำลังอะไรกำลัง2เพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้ออกมาเป็น 1a กำลัง2แล้วก็ตัวนี้ก็จะเรียงลำดับนึกออกไหมก็จะเป็นลบ 3a แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวเลขก็จะได้ออกมาเป็นลบ10เรียบร้อยเสร็จแล้วเอาพี่เหลิมแล้วมันเป็นสมการยังไงก็คือ เราแค่เอาตัวนี้มาแยกตัวประกอบครับน้องไอตัวสีฟ้าเพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็ยังเหมือนเดิมนะครับน้องก็คือจับเท่ากับอะไรจับเท่ากับ0นะครับน้องตามสมการที่เขาให้มาเนี่ยตัวนี้โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการหารครับน้องนะครับเสร็จแล้วเพื่อแยกตัวประกอบเสร็จแล้วน้องก็แยกตัวประกอบอีกรอบนึงเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ได้ a ลบ1พี่เหลิมทำอะไรลงไปลอกโจทย์ <laughs> อย่าตกใจง่ายเสร็จแล้วนะครับอีกตัวหนึ่ง a กำลัง2ก็แยกออกมาเป็นอะไร a กับ a ครับน้องแล้วก็พี่เหลิม10 10ก็แยกเป็น5กับ5กับ2ครับน้องเพียงแต่ว่าน้องต้องการให้ได้ติดลบดังนั้นแสดงว่า5เนี่ยมันเยอะกว่ามันก็เลยต้องติดลบนะครับส่วน2อาจจะเป็นบวกแล้วน้องนิดนึงนะระมัดระวังเวลาไปสอบเช็คเครื่องหมายให้ดีๆด้วยตอนสุดท้ายอ่ะลบเจอบวกได้แหละได้ลบเพราะฉะนั้นได้ลบ10อันนี้ตรงครับน้องเพราะฉะนั้นเช็คเครื่องหมายต้องให้รอบคอบเสร็จแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วน้องได้ตัวพวกนี้ออกมาน้องก็จะได้อะไรได้ตัว a ที่เป็นคำตอบออกมาแล้วครับน้องเพราะฉะนั้น a ที่เป็นคำตอบนะครับมีอะไรบ้างก็จะได้แก่เลข1ครับน้องลบ5ก็จะตอบเลข5แล้วก็บวก2ก็จะตอบเลขลบ2อย่าลืมนะกับเครื่องหมายด้วยนะพวกนี้เพราะฉะนั้นน้องก็ได้พวกนี้ออกมาละเพียงแต่ว่านะครับเราเนี่ยสนใจอะไรเซต A ซึ่งเซต A เนี่ยโจทย์บอกมาแล้วว่าเฮ้ยเซต A ของเราเนี่ยเป็นการเก็บสมาชิกที่ชื่อว่าอะไรที่ชื่อว่า A เล็กเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยเอา A เล็กเนี่ยมาใส่ในเซต A ได้เลยก็จะได้ ออกมาเป็นเลข 1 5 แล้วก็อะไรลบ2ครับน้องเนี่ยเขาบอกมาว่าเซต A อ่ะมาจากอะไรสมาชิกที่เรียกว่า A เล็กเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา A เล็กตรงนี้มาใส่ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขอก๊อปอันนี้ขึ้นไปข้างบนนิดนึงจะได้มองเห็นโจทย์จากเมื่อกี้ที่เราแก้มานะครับเซต A นะครับแทนเซตของจำนวนจริง A ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนจริง A ได้มา 3 ค่าก็เอามาใส่ในเซต A นะครับเสร็จแล้วนะครับโจทย์เนี่ยเขาถามหา m บวก n ดังนั้นน้องก็เลยต้องไปแกะเลยพี่เหลิม m คืออะไร m ก็คือสมาชิกในเซต A นั่นแหละนะครับโดยที่ให้เราเนี่ยเลือกตัวที่เป็นไงค่ามากที่สุดมาตอบครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับในเซต A ตัวที่มากที่สุดก็คือเลขอะไรเลข5ครับน้องเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือตัว m นั่นเองเสร็จแล้วนะครับน้องก็จับไปบวกกับตัว n นะซึ่งพี่เหลิมตัว n หามายังไงตัว n เนี่ยก็จะเป็นสมาชิกในเซต A อีกเหมือนกันเพียงแต่ว่าให้เราเนี่ยเลือกตัวที่เป็นไงค่าต่ำที่สุดมาครับน้องค่าน้อยที่สุดซึ่งค่าน้อยที่สุดไม่ใช่เลข1นะน้องน้อยกว่า1ก็คือติดลบ2นะครับน้องเพราะว่าอันเนี้ยน้อยกว่าโอเคไหมมันติดลบดังนั้นนะครับพอน้องเนี่ยจับไปบวกกับตัวเลข5นะครับ m บวก n เนี่ยน้องจะสังเกตเห็นว่าเครื่องหมายมันต่างกันเพราะฉะนั้นเนี้ยจะหักล้างกันนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยน้องก็เลยได้มาเป็นเลข3ครับน้องเรียบร้อยเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็เลยเฉลยตอบข้อ4ครับน้องเรียบร้อยข้อนี้เอาจริงๆก็ตรงไปตรงมาครับน้องเพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆคือน้องต้องรู้จักทฤษฎีเศษเหลือครับน้องเป็นทฤษฎีในการหาอะไรหาเศษโอเคไหมอันนี้อยู่ในบทเรื่องจำนวนจริงนะครับน้องถือว่าไม่ได้เกินหลักสูตรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่รู้ทฤษฎีตัวนี้ก็ลองไปดูในหนังสือเรียนนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวคลิปเฉลยฟรีนะครับน้องพี่ก็จะลงไว้ให้ตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ10นะครับส่วนใครที่อยากได้เฉลยครบทุกข้อนะครับน้องตัวนั้นจะอยู่ในตัวคอร์สออนไลน์นะถ้าเกิดใครสนใจตัวคอร์สออนไลน์ก็สามารถทักพี่มาได้ทาง Facebook ตัวนี้เลยครับน้อง chokchai tutor นะครับแนะนำนิดนึงนะครับน้องว่าอย่างเวลาน้องเรียนหรือแบบเวลาดูเฉลยพวกข้อสอบเนี้ยเราเรื่องไหนที่น้องไม่ได้น้องอย่าดราม่าเยอะครับน้องคือเจอน้องบางคนชอบดราม่าพี่เอาเรื่องนี้หนูไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่รู้เรื่องก็ไปอ่านครับน้องอ่านแล้วเดี๋ยวก็จะรู้เรื่องนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องไหนที่เราไม่รู้จากการทำแบบฝึกหัดอ่ะจริงๆมองเป็นข้อดีนะเราจะได้รู้ว่าเราขาดตกบกพร่องเรื่องอะไรแล้วก็จะได้ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับข้อนี้เฉลยตอบข้อ4ครับน้องสำหรับคลิปนี้นะครับน้องพี่ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย